Et cela a cinq ans et demi et elle s'appelle Sirindhorn.
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าท่านทรงมีความเป็นศิลปินมากนะครับ เหมือนกับในหลวงรัชกาลที่เก้า เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรี วาดรูป หรือว่าการเป็นนักเขียน
พอพูดถึงเรื่องดนตรีเนี่ยจริงๆแล้วท่านทรงดนตรีได้มากเลยนะครับหลายชนิดเลยทั้งดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากล
ผมจำได้ว่า สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมาท่านเคยทรงทำเป็ดกับพี่เบิร์ดด้วยนะครับ
อ๋อจำได้จำได้ครับตอนช่วงนั้นเนี่ยจำได้ว่าท่านทรงทรัมเป็ตเพลงคู่กัด
ที่ตอนนั้นคุณเกิดหรือยังครับ
จำได้ลางๆครับจำได้
พบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
เป็นภาพความประทับใจให้กับหลายๆคนมากเลยนะครับ
นอกจากพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของท่านแล้วนะครับท่านยังทรงเป็นนักเขียนด้วยนะครับเพราะว่าท่านทรงพระราชนิพนธ์หนังสือไว้มากมายเลยครับ
คือหนังสือพระราชนิพนธ์ของท่านมีเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือแนวประวัติศาสตร์หรือวรรณกรรม ซึ่งผู้ใหญ่อ่านก็ได้ เด็กอ่านก็ดีครับ
จริงๆแล้วนะครับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้นำไปเป็นแนวทางการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ให้กับเด็กๆด้วยนะครับ
แล้วท่านยังทรงเป็นนักวาดรูปด้วยนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้เห็นผลงานภาพวาดและภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของท่านมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการวาดลงบนสคสหรือว่าการวาดลวดลายลงบนผ้าบนกระเป๋า และพระราชทานเพื่อนำรายได้จากภาพวาดฝีพระหัตถ์ต่างๆ สมทบทุนให้กับมูลนิธิของพระองค์ท่านเพื่อช่วยเหลือประชาชน น้องน้อยของพี่ชายพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบ เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยทรงเขียนถึงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าในโอกาสที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบสามรอบ
เป็นการเขียนถ่ายทอดถึงความผูกพันระหว่างพี่น้องในขณะทรงพระเยาว์แล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่ารักน่ารักของทั้งสองพระองค์ครับ
อีกหนึ่งเรื่องราวที่พวกเราชาวไทยทราบกันดีก็คือความเป็นเจ้าฟ้าเดินดิน การเสด็จส่วนพระองค์ของท่านในหลายๆครั้งก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายและสร้างความประทับใจให้กับหลายๆคน เพราะท่านไม่ถือพระองค์เลยครับ
อย่างที่เคยเห็นนะครับก็คือเราจะเห็นว่าท่านเคยเสด็จไปซื้อหนังสือแล้วก็เสด็จไปเสวยอาหารตามร้านอาหารจังหวัดต่างๆเรียกได้ว่าแม่ค้าตามร้านเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวกันเลย
ใช่ใช่ตอนผมไปกินก๋วยเตี๋ยวที่สิงห์บุรีผมก็เจอพระองค์ท่านด้วยนะครับ
ลองเสิร์ชใน Google ดูสิครับว่าสมเด็จพระเทพเสด็จเสวยอาหารร้านไหนบ้างรับรองเจอเพียบครับ
ความไม่ถือพระองค์ของท่านจึงเป็นที่มาของคำว่าเจ้าหญิงเดินดินของไทยไงล่ะครับ
คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคนคือสยาม
พระราชกรณียกิจของท่านเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อครั้งตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อช่วยเหลือประชาชนเนี่ยหรือพระราชกรณียกิจทางด้านการทูต แต่สิ่งที่เราอยากจะนำมาเล่าในครั้งนี้ก็คือพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการให้ความรู้ครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าทรงเป็นอาจารย์ในโรงเรียนนายร้อยจปรด้วยนะครับ ท่านเริ่มสอนมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยทรงสอนทั้งวิชาประวัติศาสตร์ไทยและสังคมวิทยา และท่านยังปฏิบัติพระราชกรณียกิจในงานบริหารงานการสอนและงานวิชาการอื่นๆด้วยนะครับ
ตลอดระยะเวลา สามสิบห้า ปีที่ท่านทรงสอนนะครับ เงินเดือนและค่าตอบแทนทั้งหมดเป็นจำนวน ยี่สิบหก ล้านบาท ท่านไม่เคยรับเลยนะครับ เพราะว่าท่านพระราชทานคืนให้กับโรงเรียนนายร้อยจปรทั้งหมด
พระราชกรณียกิจด้านการทูตของท่านก็มีมากมายหลายประเทศนะครับ โดยเฉพาะการสานสัมพันธ์ระหว่างไทยจีน ซึ่งท่านปฏิบัติต่อเนื่องมายาวนานหลายสิบปี หลายครั้งท่านพระราชทานพระราชทรัพย์ช่วยเหลือคนจีนด้วยนะครับ โดยเฉพาะด้านการศึกษา ที่จีนมีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตั้งตามชื่อของท่านด้วยนะครับ นั่นก็คือโรงเรียนเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่สิรินธร
เมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับ เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในประเทศจีน จนโรงเรียนพังพินาศ เด็กๆไม่สามารถเรียนหนังสือได้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าจึงได้มอบพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้สร้างโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ จนเด็กๆได้กลับมาเรียนหนังสือกันอีกครั้งหนึ่ง คนที่นั่นก็จึงนำพระนามของพระองค์มาตั้งชื่อโรงเรียนเพื่อรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งของท่านที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับจีน
และตลอดระยะเวลาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงงานเพื่อประชาชน ภาพคุ้นตาอย่างหนึ่งที่เราคนไทยพบเห็นกันอยู่เสมอๆก็คือ นอกจากภาพของในหลวงรัชกาลที่สิบที่ติดตามในหลวงรัชกาลที่เก้าไปทุกๆที่แล้ว เรายังเห็นภาพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าตามเสด็จในการทรงงานอยู่ไม่ห่างเหมือนกันนะครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนแล้ว ยังเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างพระองค์ท่านกับในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้วย
พอพูดถึงความผูกพันนะครับ ก็มีเรื่องที่น่าประทับใจในขณะที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าทรงพระเยาว์เนี่ย พระองค์ทรงวิ่งเร็วมากแล้วก็ซนมาก ซนจนในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงตั้งฉายาให้ว่าสลาตัน
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่น่าประทับใจ ทั้งในเรื่องพระราชกรณียกิจมากมายของพระองค์ท่าน และสายใยแห่งความผูกพันระหว่างครอบครัวในฐานะคนคนหนึ่งของเจ้าหญิงเดินดินของไทยพระองค์นี้ ทีมงานฤๅขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
หยาดเหงื่อและรอย ยิ้ม นั่นคือภาพจำ ที่เธอทำให้เห็น เรื่อยมา ทำให้ฉันได้รู้ ทำให้ฉันศรัทธา ใฝ่ฝันจะเป็นแบบเธอ